That I've gotta do, so I'm not crying.
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับเจ้า VIVO V15Pro ครับผม ก็วันนี้ผมจะมาคุยสเปค แล้วก็รายละเอียดกันเนาะว่ามีอะไรมาให้บ้าง มีอะไรใหม่บ้าง ก็ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเครื่องที่อยู่ในมือผมไม่ใช่เครื่องจริง เป็นเหมือนโมเดลตัวโชว์นะครับเนี่ยเป็นโมเดลตัวโชว์ เอามาเพื่อแบบประกอบแล้วกันว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ก็โอเคครับผมมาดูดีไซน์กันก่อนเลย ตัวนี้นะครับ VIVO V15Pro ก็จะทำออกมา 2 สี ก็จะมีสีน้ำเงินที่เป็นแบบนี้ที่เป็นไล่ตรงนี้น้ำเงินแบบไล่ข้างอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้เนี่ยแล้วก็ตรงนี้เป็นฟ้าอ่อนๆอยู่ตรงกลาง แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีแดง เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้แล้วกัน ในส่วนของเนี่ยจุดเด่นเลยครับ ก็จะเป็นกล้อง 3 ตัว ที่อยู่ด้านข้างเครื่องเนาะเนี่ยที่เป็นแนวยาวลงมาเลย แนวตั้ง ถ้าเด่นๆเลยก็จะเป็นตัวกล้องแล้วกัน แล้วก็ดีไซน์นะครับ ด้านข้าง ก็จะเป็น 3.5D ครับ เป็นหลังเต่าเหมือนเดิม คล้ายๆกับตัว V11 เป็นโค้งๆ ผมว่ามันดีนะ มันเหมาะกับมือเราดี เวลาเราจับเนี่ย มันทำให้เราถือถนัดมือมากยิ่งขึ้น โอเค แล้วก็โอเค มาเริ่มด้านหน้ากันก่อน ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าจอเต็มหมดแล้วนะครับ เป็นจอแบบไม่มีติ่ง ไม่มีอะไรมารบกวนละ ก็ดูได้เต็มตาเต็มพื้นที่เต็มทุกสัดส่วนจริงๆ จอตัวนี้ VIVO เขาเรียกว่า Ultra Full View Display ก็คือเต็มไม่มีติ่ง ไม่มีกล้อง ไม่มีอะไรมารบกวน แต่ว่าตรงขอบด้านล่างก็จะเหลือขอบเยอะนิดนึงนะครับจะเหลือขอบเยอะนิดนึง แต่ว่าด้านบนก็จะเกลี้ยงหายไปเลย ในส่วนของด้านขวามือนะครับ ก็จะมีเพิ่มเสียง ลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power ตัวชั้นจอก็จะยกออกมาจากตัว เห็นไหมสีน้ำเงินแล้วก็สีดำก็จะยกขึ้นมานิดนึง กล้องไม่โฟกัสอีกละประมาณนี้ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของลำโพง ยังเป็น Micro USB อยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็น Type C แล้วก็มีตัวไมค์สนทนา 2 ตัวเลย ไมค์สนทนา แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็น ตำแหน่งของอันนี้น่าจะเป็นปุ่มเรียก โจวี่แน่นอนเลย ปุ่มเรียก AI ประจำตัวเครื่องแน่นอน อันนี้เดี๋ยวถ้าผมได้เครื่องจริงมาเดี๋ยวผมมาคุยให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันว่ามันเป็นปุ่มอะไร แล้วก็มีตำแหน่งของถาดใส่ซิมที่อยู่ตรงด้านนี้ครับถาดใส่ซิม ด้านบนนะครับก็จะมีแจ็ค 3.5 เปลี่ยนมาอยู่ด้านบนละ มีไมค์ตัดเสียงรบกวน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบ ไว้ให้กล้องหน้า pop up ขึ้นมาเด้งขึ้นมาดึงขึ้นมาตรงนี้ ก็ด้านหลังก็จะมีตำแหน่งกล้องที่ชัดเจน VIVO จะอยู่ตรงนี้ ตัวสีเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเหมือน เนี่ยครับ เฉียงเฉียงลงแบบนี้ ตรงนี้น้ำเงินนะ น้ำเงินนะ ตรงนี้ฟ้านะ ก็ดูสวยดูสะดุดตาใช้ได้ครับ ด้านหน้าก็จะไม่มีอะไรเลย ก็โอเคมาคุยสเปคกันนะครับ ก็ตัวนี้ขอเริ่มที่หน้าจอแล้วกัน หน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นจอ Super AMOLED ขนาด 6.39 นิ้ว แบบ Ultra Full View Display ขนาดความละเอียดนะครับ ให้มาเป็น Full HD Full HD ก็ถือว่าชัดในระดับหนึ่งเพียงพอครับผม ส่วน ในเรื่องของ CPU นะครับ CPU ที่ใช้จะเป็นของ Snapdragon 675 AIE ครับผม เป็นแบบ 8 แกน Octa Core เนาะ ความเร็ว 2.0 แล้วก็ เป็นผลิตแบบ 11 นาโนเมตร โดยตัว Snapdragon 675 เนี่ย ผมยังไม่ได้เคยลองเล่น แต่ว่าผมไปอ่านเจอมาในเว็บมาว่า เขาบอกว่า มันคะแนน AnTuTu อะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 174,000 ซึ่งมันสูงกว่าตัว Snapdragon 710 ซึ่งตัว Snapdragon 710 เนี่ยผลิตแบบ 10 นาโนเมตรคะแนนจะอยู่ที่ประมาณ 154,000 ก็ตัว 675 เนี่ยจะได้คะแนน AnTuTu เยอะกว่าก็คือ 174,000 ก็ประมาณ 20,000 ก็ต้องมารอดูอีกทีแล้วกันว่าพอได้เครื่องจริงมาแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ ในส่วนของเรื่องแรมนะครับ แรมให้มา6 จิก ROM ให้มา 128 จิก แล้วก็สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ ก็ช่องใส่ซิมให้มาเป็น 3 ช่องเลยนะครับ เป็น Nano 1 Nano 2 แล้วก็ SD card ได้ครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องกล้องนะครับ ตัวนี้กล้องหน้าก็จะเป็นแบบ Pop up เดี๋ยวผม insert รูปให้ดูแล้วกันว่ามัน Pop up ยังไง ก็มันจะขึ้นมาตรง ตรงนี้เนาะมันจะเด้งขึ้นมาปุ๊บ pop up ความละเอียด 32 ล้านครับ โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย 32 ล้านเนี่ย ค่า f อยู่ที่ 2.0 นะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าใช้เวลาในการแบบเด้งขึ้นมาเนี่ย เปิดขึ้นมาเพียงแค่ 0.46 วินาที ก็ไม่ถึงวิครับ แค่เสี้ยววินาที ฟุบก็เด้งขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไอตัวเด้งๆขึ้นมาเนี่ยรองรับน้ำหนักได้ถึง 15 กิโล คือยังไงรองรับน้ำหนักได้ถึง 15 กิโล คือมีอะไรมากด 15 กิโลแล้วไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเหรอ น่าจะใช่นะผมว่า ก็คือเราเอาของที่หนัก 15 กิโลมาวางทับไม่เป็นอะไร เขาเคลมมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ <laughs> ก็ในส่วนของโหมดถ่ายภาพนะครับ ก็มี AI Fake Beauty มี AI Portrait Lighting ก็เลือกแสงเนาะ ถ่ายภาพบุคคลเลือกแสง แล้วก็ปรับหน้าสวยให้ AI แล้วก็ไอตัวที่เด้งขึ้นมาเนี่ย เราสามารถเลือกเสียงได้ถึง 3 แบบ ว้าว ก็โอเค เดี๋ยวรอมาดูกันว่า เครื่องจริงมันจะมีอะไรให้เล่นบ้าง สำหรับกล้องหลังนะครับ กล้องหลัง 3 ตัวนี้จะมีความละเอียด 48 ล้าน โอ้โห กล้องหน้าว่าเยอะแล้ว กล้องหลังนี่โคตรเยอะเลย 48 ล้าน ค่า f 1.8 แล้วก็อีกตัวหนึ่ง 8 ล้าน ค่า f 2.2 แล้วก็อีกตัวหนึ่ง 5 ล้าน ค่า f 2.4 ตัวกล้อง 8 ล้านเป็นตัวเลนส์ wide นะครับ ก็จะมีเลนส์ wide มาให้ ก็มีแฟลช LED อยู่ตรงนี้เนาะ ก็แน่นอนเป็น AI Triple Camera ก็จะมีโหมดนะครับ มี AI Super Night Mode เป็นโหมดถ่ายกลางคืนที่แบบ ถ่ายภาพออกมาแล้วมันสว่างที่หลาย ๆ แบรนด์ให้มาแล้วก็ VIVO จัดให้แล้วนะครับ แล้วก็มี AI Body Shape คือยังไง AI Body Shape น่าจะเป็นถ่ายออกมาแล้วทำให้ผอมหรือเปล่า น่าจะใช่นะ แล้วก็มี AI Super Wide Angle ก็คือถ่ายภาพมุมกว้าง AI Portrait AI Smart AI HDR แล้วก็ AI Scene ก็คือเลือกฉากหลังให้เหมาะ แล้วก็ AI Filter โอ้โห มีโหมดถ่ายภาพมาเยอะเลย แล้วก็ในเรื่องของสแกนลายนิ้วมือสังเกตได้ว่าจะไม่มีสแกนลายนิ้วมือมา สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ใต้หน้าจอนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเจนที่ 5 ของเขาแล้ว ก็คือเร็วขึ้นแม่นยำขึ้น ใช้เวลาในการปลดล็อกเพียง 0.37 วินาทีในการปลดล็อก มันเท่าไหร่ ก็เสี้ยววินาทีแล้วกันคงแตะปุ๊บแล้วก็ปลดล็อกให้เลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าปลดล็อกหน้าจอผมว่ามันก็ต้องปรับตัวสักพักหนึ่งนะ มันถึงจะ รู้จังหวะมันไม่เหมือนที่แบบเป็นปุ่มแบบนี้ก็คือเราแตะปุ๊บก็เข้าให้เลยใช่ไหมครับ เกือบไอ้ถ้าตรงหน้าจอเนี่ยผมว่ามันต้องหาจังหวะนิดนึง พอเราใช้ไปสักพักแล้วเรารู้จังหวะมันจะ ปลดล็อกแล้วใช้ได้เลย อันนี้จากที่ผมเคยลองใช้มานะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ให้มา 3,700 มิลลิแอมป์ สำหรับระบบชาร์จนะครับ ก็จะเป็น Dual Engine Fast Charge ก็คือชาร์จเต็มร้อยภายใน 113 นาที ฟังดูอาจจะ เกือบ 2 ชั่วโมงเนาะ แต่ว่า แบตขนาด 3,700 มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเร็วในระดับหนึ่งนะครับ เร็วในระดับหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้เขาก็มีระบบป้องกันมาให้ถึง 9 ชั้น เขาบอกมา ตัวหัวชาร์จก็จะเป็น 9 โวลต์ 2A เนาะก็ 18 วัตต์ แล้วก็ในเรื่องของเวอร์ชันของตัวระบบ UI ก็จะเป็นตัว Funtouch OS 9 นะครับ ก็คือ UI จะสวยขึ้น มี Game Mode 5.0 เป็น Dual Turbo ก็คือทำให้ ระบบการเล่นเกมเร็วขึ้น 10 เท่า ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัวสเปคเจ้า VIVO V15 Pro ตัวนี้จะมา 2 ตัวนะครับ มี V15 Pro แล้วก็ V15 ธรรมดา ส่วนเจ้า V15 ธรรมดาผมยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมาเนาะ แต่ว่าก็เห็นผ่านๆในอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะ แต่ว่ามาอยากทำตัวนี้ ให้ดูก่อนแล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวอีกหน่อยก็เปิดจองแล้ว สำหรับราคาที่ผมคาดว่าน่าจะเปิดขายนะครับ อันนี้ขอเดาแล้วกัน น่าจะอยู่ที่ประมาณ 14,999 บาท เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับ คิดว่าราคาจะเปิดมาเท่าไหร่ หรือว่า ราคานี้มันเหมาะสมไหม ยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับผม เผื่อแบบคอมเมนต์กันเนาะคุยกันว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คิดยังไงกับเจ้า VIVO V15 Pro ก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ ก็โอเค คลิปนี้ผมมาคุยมาเล่าให้ฟังแล้วกันครับสำหรับเจ้า VIVO V15 Pro ก็เป็น ตัวหน้าจอเต็ม น่าจะรุ่นแรกของ ฝั่ง VIVO เขาเนาะเป็น Ultra Full View Display ไม่มีติ่ง ไม่มีอะไรมารบกวนใจ ดูรวมๆสวยครับ สวยด้านหลังก็ดูแบบ ฝาหลังมันไม่ได้เรียบไปเลยนะครับ มันจะมีแบบเหมือนลายอยู่ข้างหลังอีกทีนึงอะครับ เป็นเส้นดึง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  กล้องมันจับไม่เห็นเนาะเนี่ยประมาณนี้ครับ เป็นแบบ เงาสะท้อนอีกทีหนึ่งก็สวยครับ สวยใช้ได้เลยครับ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าหากข้อมูลเนื้อหาผิดพลาดตกหล่นอะไร ก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดเนาะก็โอเค คลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ